สวัสดีค่ะทุกคน มาพบกับนุ้ยอีกแล้วกับช่องชะนีนุ้ย888นะคะ วันนี้นุ้ยจะพายายธารมาเล่าเรื่องเป็นภาษาระยองให้ทุกคนได้ฟังกัน พอดียายธารเขาเล่าให้นุ้ยฟัง นุ้ยก็เลยหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายวิดีโอ เดี๋ยวเราไปฟังกันนะคะว่ายายธารเขาเล่าว่าอะไรบ้าง
ว่า
ฟังวิทยุว่าไง
ตะโยดเดี๋ยวเขาเล่าฟัง
เออเขาเล่าว่าไง
ว่าลูกไปไถนา
อืม
แต่ที่นี่ก็ เอาเขาไปส่งทุกวันทุกวันทุกวันแหละ
อืม
นี่ เช้าวันนี้ ไปส่ง ทำไมแม่ไม่มาสักทีว่ามันสายจริงวันนี้หิวข้าวหิวอะไรหิวน้ำหิวข้าว
อืม
แล้วก็ว่าต้องไปถึงก่อน ว่าแม่ไม่มาช้าแล้ววันนี้เขาหิวข้าวแล้ว
อืม
เขาว่าก็วันนี้วันพระก็เอาข้าวไปวัดซะก่อน
อืม
มาผิดเวลาไปหน่อยนึง มาผิดเวลาไปหน่อย มาถึงก็เห็นแต่ติดข่าวก็เคยมาอันยายมา
อืม
เอาไปอันยายเอาไปวัดซะมาแล้วก็เอาเด็กใส่แล้วก็ใส่มาแน่นนะ
อืม
มาถึง ว่าแม่เอามาน้อยนะก็ว่าข่าว แม่ก็ว่าไม่น้อยหรอกอัดไปหรอกแน่น นั่นเอาไปวัดซะ
อืม อืม
นี่ อะไรนะไม่รู้แม่ก็เถียงแม่ก็บอกว่าจะเถียงแม่โมโหไงหิวโมโห
อืม อืมโมโหหิว
ว่า กินไปทันกิน ตีแม่ฉันหงายทักไปนู่น
อืม
เอาไอ้ นี่ตีไม้อะไรตีไปนู่นไม้ของ งัวควายอ่ะ
อืม
ตีหงายไปนู่นแล้วก็นั่งกินข้าวงอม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 อกทำไปมากินไม่หมด
อืม
กินไม่หมด กินเสร็จกินน้ำกินถ่าเสร็จ หายโมโห อ้าวตีแม่แล้วมันได้รู้เลยแล้วมันนั่งกินข้าว
อืม
หันรู้แม่แล้วอ้าวแม่นอนตายอยู่นอนหลังอ่ะ
อ่า
ตายเลย
เออตายเลยแล้วไงว่าไงว่าคนเลี้ยงพ่อแม่ไงนี่
ก็ตายนะแล้วก็โอ้ร้องไห้ยกย้ายเลยคนนี้
อืม ด้วยอารมณ์โมโหวะ
โมโห
โมโห
โหเขาเองนะร้องไห้โอ้ร้องกอดแม่ร้องไห้ยกย้าย
อืม อืม
ว่า แล้วก็เลย
อืมแล้วแต่ยอดว่าไงว่าคนเลี้ยงพ่อแม่เป็นไงดิ
ว่าดีที่ทำงานทำการเนี่ยเขาพ้นไม่เป็นอะไร
อืม อืม
ทำอะไรมันดีดีหมดแหละ
อืมคนเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่อืม
เลี้ยงพ่อแม่น่ะ ปู่ย่าตายายเนี่ยเลี้ยงดีหมด
อืม อืม
มันเกิดอะไรต่ออะไรมี
อืม
ความดีความดีทั้งนั้นแหละ
อืม
ทำอะไรก็ได้ดีทำอะไรก็ดีทำอะไรก็ดีทำงานทำการก็ดีหมด
อืม
เรื่องพ่อแม่นี่ว่าดีได้บุญได้ทาน ดีหมดเลย
อืมคนเลี้ยงพ่อแม่ก็ดีแล้วเจริญนะ
เจริญอะไรนี่
ทำอะไรก็เจริญ
พ่อแม่ก็เจริญ
อืม
อะไรก็ว่า เรื่องทำอะไรมันดีหมด งานทำการก็ ขายของขายอะไรก็ขายดีขายแรง
อืม
งานทำการก็ ดีหมดแหละเรื่องพ่อแม่นะ
อืม ไม่ลำบากนะ
แม่ทำบ้าอย่าง คนมันไม่ ทิ้งทิ้งขวางขวางมันไม่ สนใจพ่อแม่หรอก
อืมขอแต่ตังค์อย่างเดียวไม่สนใจ
ไม่สนใจพ่อแม่หรอก อะไรก็ซื้อมาให้กินอะไรก็ซื้อมาให้กิน
อืมไม่
อดอดยากยาก
อืม
นี่
ไม่เคยถามสักคำอะไรเงี้ย ไม่เคยมาสนใจ
อดอดยากยากมีอะไรก็สั่งจะกินอะไรก็สั่งมันอดอดยากยาก
อืม
มันก็ตายไปนั่นแหละ อะไรอะไรฟังมันก็จำไม่ค่อยได้ แค่นี้แหละ
ของดีแล้วยังจำได้ว่าตายอดเขาเล่าอะไรฟังบ้าง
อะไรอันนี้ ทอนก็จำได้นี่
อืม
พ่อแม่เนี่ยดี
ก็สอนมาตั้งนานแล้วคนเลี้ยงพ่อแม่อะนะ ฟังก็ดีนะตายอดเนี่ยฟังแล้วเพลิน
ก็ลูกนั่นแหละ คนโตๆเลยก็ลูกนั่นแหละ
เด็กก็รู้แต่มันอยู่ที่นิสัยคนว่าจะยังไง
คน ไหน
อืม
ทำไม่ดีก็ไม่ดี คนไหนเขาอย่างดีก็ดี
อืม
มาหากิน ก็ไงคราว ทำมาเกิดผลอะไรดีมันเนี่ย
อืม
ยังพ่อแม่ก็ มีบุญกุศลดีนี่มันจะบาปกรรมอะไรนี่
อืม
มีบุญมีกุศล
ว่าทำบุญกับพ่อกับแม่ก่อนค่อยทำกับพระมะ ให้พ่อแม่อิ่มก่อนแล้วค่อยไปทำบุญกับพระพ่อแม่ยังไม่อิ่มเลย
คนหายงาน หายอะไรกินมันเนี่ยพ่อแม่บางครั้งก็ เค็ม วางนั่นวางนี่วางแล้ว สนใจอะไร
อืม
นี่ก็จะ เที่ยงชัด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 นั่นแหละ เป็นทาง
บางคนเถียงก็ดูแลไงบางคนเถียงไม่ดูแลไง
ถึง ที่
อืม
ตอนเย็นๆดู ฮักนี่นะมักฮักนี่นะโอ้จริงๆคนก็
อืม ทำไมอะ
ไม่รู้มา คนก่อน ไม่รู้มาก่อน ก็เอาลูกมาให้พ่อแม่เลี้ยง
อืม
คนก็มาให้พ่อแม่เลี้ยงคนก็มาให้พ่อแม่เลี้ยงมันก็ไปไหนกันไหนแล้วก็
อืม
เงินทองก็ไม่ส่งให้พ่อแม่ก็ต้องหาไปเถอะพ่อแม่ก็หาเอาเงินเอาลูกมาให้ออกลูกออกเต้าเอาให้แล้วก็ไปจ้ะทำงานทำการแล้วมาส่งเงินมา
เออมีลูกกันนะ อืม
พ่อแม่ก็ไม่มี เงินจะหาให้
อืม
ร้านกิน บางทีก็เอามาให้สองคนสามคน โอ้เอาเงินมาให้ให้ หา ให้พ่อแม่พ่อแม่เอาแน่พ่อแม่ก็แก่แล้วอย่าเอาแน่มาให้กิน
อืมมีลูกกันมามะไปมีลูกกันมาแล้วก็เอาลูกมาให้พ่อแม่เลี้ยง
มีลูกมามีผัวมี
แล้วก็ไม่ส่งตังค์
แต่งงานแต่งอะไรแล้วก็ไปทำงานทำการ
ตังค์ก็ไม่ส่งเอาลูกให้เลี้ยงอีกให้ลูกเลี้ยงแทนที่ให้ตังค์ก็ไม่ให้ตังค์
ตังค์มันส่งให้
บางคนก็เป็นงั้นจริงนะ
แล้วพ่อแม่ก็จะ ไม่มีจะ เลี้ยง
จริงนะแบบมี
แล้วก็บางทีก็คนข้างบ้านก็มีก่อนบางทีก็ไปขอข้าววัดมากินมั่งอะไรมั่ง
อืม
มันทางบ้านเขาเพก็มาให้
อย่างงั้นนะ
พ่อแม่ก็แก่แล้วจะทำอะไรได้ล่ะ หาลูกมาไม่ส่ง หาใจเอาลูกมาให้ซะอีกอ่ะ
อืม
เอาลูกมาให้ เลี้ยงอีกด้วย
อืม
ไม่รู้เรื่องพวกห้านี่
อืม ลูกมาเลี้ยงก็เหนื่อยขึ้นแล้วตังค์ก็ไม่ส่งอีกอ่ะ
เราก็ต้องอีก เราได้
ก็
ดีๆกันเนี่ยทุก
ฟังดีนะ
หยอดอ่ะ
อืม
ตอน3 โมงอ่ะ มีอะไรก็ฟังดีๆ แล้วกัน
ฟังแล้วก็มาเล่าให้ฟังมั่ง คุณก็ฟังแล้วก็จำไว้ค่ะ
ฟังก็จะจำมันก็จะได้
เออก็จำไว้สมองจะได้จริงดีๆจะได้ไม่แก่ไม่หลงหลงลืมลืมก็ฟังแล้วก็มาเล่าให้หนูฟังเนี่ย
ก็จะฟังจำตรงที่ได้บ้างไม่ได้บ้าง
ก็จำมาไหมทำผมดีๆนะหัวกระเซิงฮะ
ก็ดีไม่ได้สะดี
สระ สระได้แล้วมั้ง ไปนอนสระเนาะล้านเนาะ
สะได้แล้ว กุ้งนี่มันจะขาดตา
เดี๋ยวไม่ต้องสระเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปสระนู่นก็ได้ เดี๋ยวไปนอนสระที่ร้านนั่นแหละ
อย่างวิยังนั่น ขาดเนี่ยมัน ยังมีเคยมี
ขาดผมอ่ะขาดผมเลย
ขาดผมนั่นหักนั่นก็ให้มาอันหักเสร็จ
ซื้อไม่ก็ได้อัน10 บาท20 บาทไม่แพงมาก
ซื้อมาสักให้นะอันนี้มันจะมี
หมดแล้วมั้ง
มันยังก็ให้มา
ที่ขาดผมเลยมะขาดผมอะขาดทางหัวนั่นแหละมะ
อัน เขาขาดเนี่ยมันเยอะขาดอยู่นี่นะ
เป็นที่ขาดผมไม่ใช่เป็นผ้ามะ
ขาดอย่างเดียว หรือว่าเล็กอะไร
อืม เดี๋ยวหามาให้
อะไรติดขาด
อืม อันนั้นไปไหนอันเหล็กๆเนี่ยอันสีดำอ่ะ
ก็นั่นก็คือหักหาย
ไม่ใช่สีดำอันเหล็กๆอยู่ไหน
เล็กๆก็รู้ เอามาก็
หายทั้งหมดอีก
หายไปแล้วก็ไม่รู้
เออ
ขาดไปขาดมาก็ตกไปหนุนตกไปหนีหมด
เดี๋ยวไปดูที่ร้านมีป่ะไม่รู้
หลงหลังง่าย
เอาบ๊ายบายกล้องหน่อย ถ่ายวิดีโอไว้เนี่ย <laughs> รู้เรื่องป่ะเนี่ยบ๊ายบายสิ บ๊ายบายหน่อย
เฮ้ย บ้าไหมล่ะ
เออเอาลงเฟซให้เขาดูบ๊ายบายยังไงบ๊ายบายอย่างงี้ยายทานบ๊ายบายไม่เป็นนะจ๊ะ <laughs> บ๊ายบายไม่เป็นอีกบ๊ายบายอย่างงี้ นี่อย่างงี้ อะไรเนี่ยคุณยายทานบ๊ายบายไม่เป็น
ไอ้
<laughs> ทำปักจูดิจุ๊บดิจุ๊บไง เออจุ๊บงี้แต่เอามือออกเด้อ ชูสั่งเนี้ย <laughs> ทำไม่เป็นเลย
ถ่ายทำไมวะ
ให้คนในเฟซดูไง
ใครก็ดูนี่
ดูชอบยายทานชอบจะตายบ่อยหาให้เขาเห็นตากับลงโน้นลงในเฟซบุ๊กลงในโทรศัพท์เนี่ยเขาบอกว่าขอให้ยายทานหายไวๆ ยายทานบอกดีขอบคุณค่ะ
ไหนล่ะ
ในเฟซเนี่ยแหละเขาบอกกันเขาเห็นคุณเนี่ยแล้วบอกขอบคุณคุณก็บอกขอบคุณค่ะสิ
ขอบคุณค่ะ
ยกมือไหว้ด้วย
สาธุสาธุ
เออบอกให้เจริญเจริญ
นี่คอย ตายให้ไวๆนะ
เอ อบอกตัวเองว่าให้บอกคนในเฟซเดี๋ยวบอกตัวเองตายไม่ไหว <laughs> เขาบอกให้คุณหายไวๆกันในเนี่ยแล้วในโทรศัพท์ดูในโทรศัพท์เนี่ยหนูเอารูปลงไง
เออ ใครก็เห็นอยู่ไหนล่ะ
เขาเห็นกันเยอะแยะหมด เขาว่าขอให้คุณยายหายไวๆ
โอ้ย
ทำตามาคุณยายเป็นไรคุณตาคุณยายทานพาต่อกระจกมา
อืม
เขาว่าเขาเห็นกันเขาก็บอกว่าคุณยายหายไวๆ วันนี้นุ้ยต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องชะนีนุ้ย888ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า